ต่อเนื่องกันที่จังหวัดสตูลเลยครับเพราะว่าเขาก็มีการจัดอบรมลูกเสือรักสิ่งแวดล้อมเนี่ยเฉลิมพระเกียรติเช่นเดียวกันนะครับจังหวัดสตูลครับอบรมค่ายลูกเสือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาครับ เตขายลูกเสือปากบางอำเภอละงูจังหวัดสตูลครับนางสาวดุษฎีพฤกษเศษรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลในนามรองผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัดสตูลเป็นประธานในการเปิดการอบรมค่ายลูกเสือเพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาโดยมีบุคลากรทางการศึกษาจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลและการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสงขลาสตูลจำนวนสิบแห่งด้วยกันรวมทั้งหมดทั้งเพหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมการอบรมครับ
ในการนี้ค่ะประธานก็ได้กล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็สำหรับการจัดการอบรมค่ายลูกเสือในวันนี้ค่ะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่เห็นถึงความเป็นมาสร้างความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมมุ่งเน้นภูมิปัญญาท้องถิ่นการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็การปฏิบัติตามคำปฏิญาณของลูกเสืออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมกระบวนการเรียนการสอนสร้างทักษะความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับรวมไปถึงปัญหาและก็ผลกระทบจากสภาพภูมิอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงไปรวมทั้งการนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดภาวะโลกร้อนนะครับรวมทั้งสามารถดำเนินกิจกรรมด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางในค่ายลูกเสือจังหวัดและก็ค่ายลูกเสือเขตพื้นที่หรือว่ารวมกับชุมชนเคเคบ้านก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ นี่ก็จะเห็นกิจกรรมนี้เนี่ยมีส่วนสำคัญในหลายๆด้านนะไม่ว่าจะเป็นในการส่วนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
เนาะ ครับ
ก็ยังเป็นการปลูกฝังให้กับลูกเสือเนตรนารีสามัญรุ่นใหญ่เนี่ยเขาได้รู้จักแล้วก็รู้อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติห่วงเห็นที่ว่าของในพื้นที่
อืม ใช่แล้ว
เมื่อสตูนี่เห็นแล้วไหมธรรมชาติสงบสะอาด
อืม อืมเขาคนสตูลกันนี่เบอร์
บริสุทธิ์ด้วย อืมมันเลย
ตอนนั้นไม่เป็นลูกเสือได้ไปทำกิจกรรมแบบนี้ไหม
มีนะ
เออใช่ไหมเพราะว่าแล้วโรงเรียนเนี่ยเอากิจกรรมลูกเสือนี่แหละเป็นต้นทางในการที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับการอุทิศตัวเองเพื่อชุมชนและก็สังคม
อืม ใช่ค่ะ